กำลังสิก้นขี้ไก่เดียนค่ะมื้อนี้เราสิไปหาซิดเบ็ดกัน ไปหาซิดปลาขาวน้อย ได้แล้วบาสเตียนเข้ามาเบิ่งนี่ขี้ไก่เดียนตัวนึงเนี่ย
Varför
กระตุกเบ็ดแล้วกระตุกเบ็ดแล้ว โอ้ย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 เอาขึ้นมาวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจังเลย ให้มันกินอีกจักหน่อยก่อนโอ้ยข่อยตื่นเต้นข่อยบ่เคยซิดเบ็ดพี่น้องโดนๆเที่ยข่อยซิดเบ็ดเที่ยนึง เอาขึ้นได้บ่หรือจั่งใดวะ เอาคือหายแล้วบัดนี้ ลูกชายพากันเล่น เล่นน้ำจ้าเบิ่ง <laughs> จักหน่อยก็สิกินข้าวแล้วจ้า มื้อนี้เอาอาหารออกมา เฮ็ดปิกนิกพร้อมนะคะ ซิดบนบกมันบ่ทันได้ได้อยู่จ้าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่ะ แล้วเราเอาเรือออก โอ้ย เรือก็หงน้ำ สิบ่ได้วิดน้ำออกจากเรือก่อนบ่นี่ หรือสิจั่งใด บ่ซั้นก็ ซิดบนบกนี่ล่ะแต่ไปกินข้าวก่อนค่ะ โอ้ย น้ำหลายแรงพี่น้อง อื้อหือ กับข้าวน่าทานจังเลย
Det är jättegott, mamma.
ครับ
Det är jättegott.
Mamma tror det, det är mamma favorit också.
Typ.
Oj. Mm, kan du hjälpa?
แซ่บบ่มาสเตียน
Ja.
แซ่บแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็ไปย่างนะคะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะน่าทานมากเ
Mamma, ska du ha här?
Nej, de ska.
ลย
Ja, men lägg upp dem på tallriken.
เดี๋ยวเอาลิงง่อนมา ใส่นี่ละจ้าลิงง่อน
Det här är inte fråga.
แยมลิงง่อน
Det är det.
มันเป็นแป้งนะคะ ผสมกับเนย แล้วก็ผสมกับนมมาซื่อพี่น้องจ๋า แล้วก็มี เบคอนนะคะเล็กๆน้อยๆเนี่ย
Jag testar det nästa. Ge till Bastian då.
กินกับลิงง่อนแยมแซ่บๆ จะชิมแล้วนะคะ อร่อย ปลากินแล้ว ปลากินเบ็ด ปลากินเบ็ด บาสเตียน ขึ้นไปเอาไปลูกปะ ค่อยๆ นะ ได้แล้ว ปลาขาวน้อย บอกแล้ว
Fisk. Ja, fisk. Ja, fisk.
ป้า เราเอาไปให้ป๊าป๊ากันปะลูกปะ ให้ป๊าป๊าถอดออกให้ปะ ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วจ้า ค่ำแล้วพี่น้อง ทุ่มจะ 30 แล้วค่ะ ลูกๆ จะต้องกลับบ้านไปนอนนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็จะไปโรงเรียนนะคะ มื้อนี้ได้ปลาสามตัวค่ะ ปลาขาวน้อย <laughs> เอาไว้พอไปทอด กับไปย่างกินกับตำบักหุ่งนะคะ มื้อนี้เฮามาค่ำโพดค่ะ แล้วก็เวลาก็บ่หลายพร้อมนะคะ เด็กน้อยก็ต้องกลับบ้านอาบน้ำนอนนะคะ ขี้ไก่เดือนละจ้า มันเหลือค่ะ เอาเทคืนธรรมชาติมันก่อนค่ะ พี่น้องจ้า สาวอีสานสิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ บัดทีนี้เด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม จั่งใดก็อย่าลืมนะคะเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ